จากสาวออฟฟิศบริษัทชื่อดัง จบด็อกเตอร์ที่ดูเหมือนแล้วชีวิตของเธอ จะต้องเติบโตไปเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่แล้วก็ผันตัวเองเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ ที่สาวๆนักช็อปรู้จักกันดี กับแบรนด์ Bag Indeed ธุรกิจออนไลน์ขายกระเป๋าอันดับหนึ่งของเมืองไทย
หลายๆคนก็จะตั้งคำถามว่าเรียนจบปริญญาเอกแล้วทำไมมาขายของใน Facebook แอนเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความฝันมาตั้งแต่เด็กๆว่าอยากจะมีธุรกิจสักชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเป็นของตัวเอง วันหนึ่งที่เราเรียนจบปริญญาเอกปุ๊บเราอยากที่จะทำธุรกิจออนไลน์และนั่นคือที่มาของแบรนด์กระเป๋าออนไลน์ที่ชื่อว่า Bag Indeed ซึ่งหลายๆคนก็จะคิดว่าคนที่เรียนจบปริญญาเอกมักจะไปทำงานเป็นอาจารย์ หรือไม่ก็เป็นผู้บริหาร แต่สำหรับแอนแล้วเนี่ยแอนเลือกที่จะไล่ล่าความฝันของตัวเองค่ะ จากความที่แอนไม่มีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจ SME มาก่อน ช่วงแรกๆก็คิดว่าทุกอย่างก็น่าจะไม่ยากเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำทำกันมานะคะ แต่วันหนึ่งที่เราลงมือทำธุรกิจชิ้นนี้ขึ้นมาเองแล้วเนี่ยแอนมองว่าเราจะเจอปัญหาใหม่ๆทุกๆวัน แต่แอนไม่เคยเรียกมันว่าปัญหานะคะ แอนเรียกมันว่าความท้าทาย และแอนคิดว่าธุรกิจ SME ทุกๆคนก็จะเจอเหมือนกับเรา คือทุกๆวันคือความท้าทายค่ะ สำหรับธุรกิจ Bag Indeed เป็นธุรกิจที่อยู่ในโลกของออนไลน์นะคะ โดยที่เราต้องมีการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าทางออนไลน์เป็นหลัก ดังนั้นแอนมองว่าการที่เราเลือกเทคโนโลยีที่ดีมาช่วยในการบริหารธุรกิจเนี่ยจะทำให้การทำงานของเราเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นค่ะ และเมื่อแอนได้พบกับแพ็กเกจ AIS 3G SME นะคะ แอนก็รู้สึกว่าแพ็กเกจนี้ตอบโจทย์ความต้องการของ SME อย่างแอนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทั้งในตัวแพ็กเกจที่มีให้เลือกหลากหลาย ปรับใช้ได้ตามความต้องการของธุรกิจเรา แพ็กเกจนี้สามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งค่าโทรศัพท์และค่าอินเทอร์เน็ตได้ อย่างธุรกิจของแอนเนี่ย หากแอนต้องการติดต่อลูกค้าเป็นจำนวนมากนะคะ แอนแค่เปิดคอมพิวเตอร์ กดคลิกเดียว แอนก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส หาฐานลูกค้าจำนวนมาก คอยแจ้งโปรโมชั่นและข่าวสารอัปเดตต่างๆ ซึ่งแอนถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นทาง AIS ยังมีกิจกรรมดีๆ ที่คอยส่งเสริมศักยภาพ และต่อยอดของธุรกิจ SME ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณ AIS 3G SME ที่เป็นผู้ช่วยทางธุรกิจให้กับ SME สำหรับ Bag Indeed นะคะ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะมีผู้ช่วยตัวจริงอย่างแอนแล้วหรือยัง
เติบโตสู่ความสำเร็จก่อนใครกับ AIS สามG SME ผู้ช่วยทางธุรกิจคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร หนึ่งหนึ่งสี่เก้า AIS สามG สองพันหนึ่งร้อย ตัวจริงมาตรฐานโลก